เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ห้องประชุมชั้น สาม โรงแรมอมแรนท์สุวรรณภูมิ ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นายสุภมิตรชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ มาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในกิจกรรมเผยแพร่ความรู้ การดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา ตามที่นายวันชัยโชควิเศษชัยสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการ หรือกกต.จังหวัดจัดขึ้น ภายในที่ประชุมมีนางสาวประกายแก้วคงใหญ่ หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการกกต.จังหวัดสมุทรปราการ ได้บรรยายข้อซักซ้อม ในเรื่องค่าธรรมเนียมการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา โดยมีนายธนพลแผ่นคำ หัวหน้ากลุ่มงานจัดการการเลือกตั้ง และการมีส่วนร่วมกกต.จังหวัด ได้บรรยายให้ความรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของผู้สมัครวุฒิสภา และนายฉลองฤทธิ์ศรีสูงเนิน รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดสมุทรปราการ เป็นผู้บรรยายในเรื่องคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา นอกจากนี้นางวิราวัลย์สมศรี พนักงานการเลือกตั้งชำนาญการกกต.จังหวัด ได้บรรยายวิธีนับคะแนนสมาชิกวุฒิสภา และนายอดุลปัญญาพรทวัฒน์ พนักงานการเลือกตั้งชำนาญการ เป็นผู้บรรยายภาพรวมถึงวิธีการลงคะแนน และการนับคะแนนเลือกสมาชิกวุฒิสภา ตลอดจนบัตรดีบัตรเสีย ในการประชุมสัมมนาครั้งนี้ยังมีพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ในฐานะคณะกรรมการการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ส่วนการประชุมสัมมนาของกกต.จังหวัดในครั้งนี้ เป็นการประชุมเพื่อชี้แจงถึงแนวทางในรายละเอียดให้กับผู้สนใจที่จะลงสมัครเลือกสมาชิกวุฒิสภาได้ทราบถึงข้อบทกฎหมาย รวมถึงข้อระเบียบและข้อบังคับ ตลอดจนวิธีการสมัคร วิธีการเลือกและระเบียบว่าด้วยการแนะนำตัวของผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาไม่สามารถหาเสียงได้ และหากทำได้คงเพียงแค่แนะนำตัว โดยให้ผู้ร่วมสัมมนาให้ยึดตามเอกสารถึงระเบียบข้อบังคับที่ทางกกต.
ที่สมาชิกครั้งนี้เนี่ย นะครับ
กำหนดแจ้งให้
มี ข้อ
ทั้งนี้การประชุมสัมมนายังเปิดให้ผู้ที่สนใจที่จะลงสมัครเลือกสมาชิกวุฒิสภาได้มีการถามตอบรายละเอียดและข้อสงสัยอีกด้วย
ซ้ายมือค่ะ คอลัมน์ซ้ายมือด้านขวาจะเขียนว่า
ส่วนผู้ที่สนใจจะเดินทางมาลงสมัครเลือกสมาชิกวุฒิสภา สามารถมาลงสมัครได้ที่ ว่าการอำเภอทุกแห่งในจังหวัด ยกเว้นที่ว่าการอำเภอบางพลี ให้ผู้ที่สนใจจะลงสมัคร ไปสมัครได้ที่ห้องประชุมอบต.บางพลีใหญ่ ที่มีความสะดวกกว่าอำเภอ ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที รวมจำนวน ห้า วัน ส่วนวันเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอได้กำหนดวันที่ เก้า มิถุนายน ส่วนวันเลือกระดับจังหวัดกำหนดวันที่ สิบหก มิถุนายน และวันเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับประเทศได้กำหนดไว้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน